สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาพูดในเรื่องของการให้แล้วก็การรับที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ กฎของโลกเราเนี่ยมันจะต้องมีขาวดำใช่ไหมหยินกับหยางใช่ไหมคะมันจะต้องเท่าๆกันถูกไหมคะแล้วก็การให้กับการรับเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะบางคนนะคะ เห็นว่า เราอยากจะให้เขาอย่างเงี้ย เห็นว่าเขาไม่มีโอเคเขาไม่มีแล้วเราก็ให้ไปให้ไป ให้อย่างเดียวอะค่ะไม่เรียนรู้ที่จะรับเลยอะมีแต่จะให้ไปอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะส่วนคนที่เขารับนะคะมันก็จะมีอยู่หลายอย่างประเภทแรกนะคะ ประเภทที่รับเป็นอย่างเดียวไม่รู้จักให้กลับมาคืนอันนี้ก็คือแบบ คนที่ให้เนี่ยอาจจะทำให้เขาเคยตัวได้นะคะแต่มันมีอีก ประเภทหนึ่งประเภทที่สองคนที่รับ ประเภทที่สองก็คือว่า ตอนที่เขาได้รับครั้งแรกอ่ะเขาอาจจะไม่มีจริงๆถูกไหมคะเขาอาจจะไม่มีจริงๆอย่างเช่นอย่างสมมุติที่เป็น ความรักนี่ก็ได้นะ การให้และรับเนี่ยความรักไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายอย่างนี้นะคะฝ่ายที่ได้รับเนี่ยตอนแรกเขาคือช่วงนั้นคือเขาไม่มีจริงเขาไม่มีแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งน่ะค่ะก็เห็นว่าเขาไม่มี ทีนี้ก็ให้อย่างเดียว ให้ไปโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะได้คืนหรืออะไร ให้ทุกอย่างอะค่ะการให้นี่มันรวมทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกดีๆ แล้วก็เป็น สิ่งของรอบกายทั้งทุกอย่างอะค่ะที่คิดว่าเขาต้องการนะแต่คนที่ให้อ่ะบางทีนะคะด้วยความที่หวังดีกับเขาจนเกินไปอ่ะ ไม่ได้ดูกำลังเขาเลยว่าเขารับได้แค่ไหนบางทีน่ะถามเขาก่อนไหมคะว่าเขาอยากได้ไหมไอ้สิ่งที่เรามอบให้เขาไป ทุกอย่างอ่ะคือเหมือนอัดให้เขาอัดให้เขาอัดแล้วพออัดจนสุดอ่ะ คุณเชื่อไหมว่า เหมือนไปทำร้ายเขาอ่ะคนที่ให้อ่ะค่ะ เหมือนพอเราอัดไปจนสุดอ่ะสมมติเราเนี่ยนะไปให้ทุกสิ่งให้ทุกอย่างให้เขาหมดทุกอย่าง ตอนแรกก็นึกว่าคนที่ให้เนี่ยตอนแรกนึกว่าตัวเองอ่ะ ไม่ได้คาดหวังอะไรแต่คุณเชื่อไหม มัน หยินหยางมันเท่ากันพอสมมตินะว่าฝั่งคุณเป็นฝั่งขาวฝั่งที่ให้อ่ะฝั่งที่ให้เป็นฝั่งสีขาวใช่ไหมคะ แล้ว คุณให้ฝั่งดำไปดำก็เพิ่มขึ้นใช่ไหม ในหยินกับหยางอ่ะพอคุณให้ไปหมดให้ไปหมดให้ไปหมดให้จนคุณไม่เหลืออะไรอ่ะ ให้จนไม่เหลืออะไร แล้ว เกิดสภาวะอะไรรู้ไหมความขาด คนที่ให้ให้ให้จนสุดให้จนไม่เหลืออะไรเกิดสภาวะความขาดขึ้นขาดแคลนขึ้นปุ๊บ อ่ะพอคนเราอะนะพอรู้สึกว่ามันขาดมันต้องการพอมันต้องการเนี่ยกลายเป็นว่า ก็ไปคาดหวังกับคนที่ให้แหละ มันเกิดจุดนี้ปิ้งบึ๊บขึ้นมาแต่คนที่เขาได้รับอ่ะบางทีอ่ะเขาให้คืนกลับมาไม่ทันไงคะถ้าอันนี้คือกรณีของคนที่เขาไม่ได้หวังว่าเขาอยากจะได้รับอย่างเดียวแต่คุณอ่ะไปป้อนให้เขาไปป้อนให้เขาไปป้อนให้ จนคุณอ่ะ ไม่เหลือจนคุณคิดว่ามันเป็นการขาดแคลนของตัวเองทั้งเพราะเราอ่ะให้เขามากจนเกินไป แต่คนที่เขารับอ่ะ เขาไม่ได้อาจจะอยากตั้งใจจะได้รับก็ได้คุณถามเขาไหมว่าเขาอยากได้อะไรอันไหนที่เขาต้องการบ้างหรือไม่ต้องการอ่ะบางทีอ่ะ เขาไม่ได้ เขาก็ตั้งตัวไม่ติดอะค่ะ หรือบางทีเขาอาจจะมีวิกฤตตรงนั้นซึ่งเขาอาจจะให้กลับมาไม่ทัน คนเราจะไม่สามารถฟื้นตัวได้ภายในเดือน2เดือนหรืออาทิตย์2อาทิตย์ หรือบางคนปีนึงยังฟื้นตัวไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งคนที่ให้ไปคุณต้องค่อยๆให้เขาแล้วก็ต้องมีการให้กลับคืนมาอย่างเงี้ยมันจะเท่าเทียมกันค่ะ ก็เหมือนอย่างสมมติคุณนั่งชิงช้าอย่างเงี้ยคุณจะโยนลูกบอลคุณจะโยนก้อนหินไปให้เขาอย่างเดียว โยนไปโยนมาตัวคุณอะพอหมดก้อนหินในกระบุงใช่ไหม ตัวเขาก็จะหล่นลงไปตัวคุณก็เด้งขึ้นไปแล้วมันยิ่งจะห่างกันไปเรื่อยอะค่ะ คืออันนี้คือมองภาพออกใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นการตื่นรู้ที่แบบว่าการให้และรับอะมันต้องเท่าๆกันอะ มันต้องเท่าๆกันนะคะ ฝ่ายให้ก็ต้องดูเขาด้วยว่าคนที่เขารับอะเขามีกำลังที่จะรับไหมเขาพร้อมที่จะ มอบอะไรกลับคืนมาให้เราเหมือนคนป้อนข้าวลูกอะ ป้อนป้อนป้อนอย่างเดียวอะป้อนเข้าไปอย่างเดียวป้อนเข้าไปอย่างเดียว โดยที่แบบไม่รู้เลยว่า บางทีมันก็อ้วกออกมาเพราะว่ามันเต็มแล้วอะมันแน่นแล้วอะค่ะ คือเหมือนเป็นการทำร้ายเขา ไปอีกทางนึงเลยนะแล้วเราก็จะไปเรียกร้องเอากับเขาว่า ทำไมฉันให้เธอไปเธอไม่ให้ฉันกลับคืนมาอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่นะคะ บางทีมันไม่ถึงจังหวะที่เขาจะยังให้เราได้ เรายังจะไปคาดหวังกับเขาในตอนนั้นเลยไม่ได้ มันต้องใช้เวลาค่ะมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วทีนี้คนที่ได้รับโดยที่แบบว่า เขาอาจจะไม่ได้ปฏิเสธหรอก เขาจะรู้สึกว่า เขาด้อยค่าตัวเอง ด้อยค่าตัวเองค่ะ คนที่ได้รับไป จะรู้สึกเลยว่า ด้อยตัวเองอะเหมือนคนทำอะไรเองไม่ได้เลย เหมือน ต้องคอยรับอย่างเดียว แล้ว มันเกิดจากการให้ที่แบบให้มากจนเกินไปไงคะ แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งก็กลายเป็นว่าเขาต้องมาคิดว่า เขาต้องมาเสียความรู้สึกตรงที่ว่า เขายังไม่พร้อมที่จะให้คุณกลับคืนไปอ่ะ แต่คุณก็ดันถาโถมให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขามา แล้วพอถึงจุดที่คุณขาด แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะให้คุณอย่างเงี้ย อันนี้มันน่าคิดตรงที่ว่า บางคนนะให้ไปจนตัวเองหมด พอหมดแล้วตัวเองหมดพลังไง หมดพลัง หมดทุกอย่าง แล้วไอ้คนที่รับก็ ไม่รู้จะให้กลับคืนไปยังไง เพราะมันยังไม่มีอ่ะ มันยังสร้างขึ้นมาไม่ได้ มันยังไม่ถึงจังหวะที่จะให้ เพราะว่าคุณให้เขาจนเกินไปไง กลายเป็นว่า หลายๆคู่ ที่ให้และรับไม่เท่ากัน ก็ต้องมีการพลากจากกัน ทั้งๆที่ทั้งสองคนก็ไอ้คนให้ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ แต่ว่า เสียกันไปโดยที่ ตัวเองให้มากจนเกินไป เพราะฉะนั้นนะคะ การให้และการรับมันจะต้องเรียนรู้ที่จะให้ คนที่จะให้ก็ต้องเรียนรู้ที่จะให้ แล้วคนที่จะรับก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับเช่นกัน รับได้แค่ไหน ถ้ารับไม่ได้แล้วก็ให้บอกเขาเลยว่า มันเยอะเกินไป พอเถอะ หยุดเถอะ ให้ฉันมีโอกาสได้ให้กลับคืนไปก่อน คุณค่อยให้มาอีก ต่างคน ต่างให้และรับ การให้และรับที่เท่าเทียมกัน ดีกว่านะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะ คุณอาจจะต้อง เสียกันไปโดยที่ ทำให้คนคนหนึ่งคิดว่า ตัวเองทำอะไรไม่ได้เลย มันเป็นเรื่องที่แบบ เหมือนคนที่ให้ก็คิดว่าเราหวังดี หวังดี แต่ว่าหวังดีให้พอดีค่ะ หวังดีให้พอดี กฎทุกอย่างมันมีเท่าเทียมกันเสมอ ขาวก็มีดำ สูงก็มีต่ำนะคะ ให้และรับก็ต้องเท่ากันค่ะ ในเมื่อคุณให้ไปแล้ว ถ้าไม่ได้คิดอะไรไม่เป็นไร แต่ถ้าให้จนตัวเองไม่เหลืออะไร คุณก็จะรู้สึก ไม่โอเคละ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ฝากเรื่องตรงนี้ไว้นะคะ การให้และการรับที่เท่ากัน จะให้เขาก็ดูกำลังเขาด้วยว่าเขารับได้แค่ไหนนะคะ ส่วนคนที่รับนะคะ ถ้ามีโอกาสรับจากคนอื่นน่ะ ถ้ามีโอกาสได้รับของคำขอบคุณเนี่ย สำคัญนะคะ ควรจะมีคำขอบคุณ ไม่ใช่ว่ารับมาอย่างเดียว ฉันรับอย่างเดียว ฉันไม่เคยขอบคุณอะไรเลย นะ โลกใบนี้นะคะ ถ้าได้ให้ ถ้าคนที่ให้ คนที่ได้รับ ก็ต้องขอบคุณนะ อันนี้นะคะก็คืออยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะ อยากจะฝากบอกตัวเองด้วย อยากจะทำคลิปเนี่ยไว้เพื่อที่จะบอกเตือนตัวเองด้วยนะคะ มันเคยพลาดมาแล้ว เพราะฉะนั้นอนาคตอย่าทำผิดพลาดอีก เนี่ยแหละค่ะ กับการให้และการรับนี่แหละนะ ถ้าเรารู้จักจะให้ เราก็ต้องยอมรับเรียนรู้ที่จะรับด้วยนะคะ